ขอบคุณสำหรับคนที่ส่งเรื่องนี้เข้ามานะครับนางเอกคนนี้ทำไมเธอยิ้มบ่อยยิ้มน่ารักจังเลยอะครับ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับ เปิดเรื่องมานะครับก็จะเป็นนางเอกกับคุณสามีกำลังหวานกันเลยนี่ครับเพราะว่าทั้งสองคนเพิ่งจะแต่งงานกันระหว่างนั้นทางด้านคุณสามีก็ได้บอกกับนางเอกของเรานะครับว่าสิ้นเดือนนี้ให้นางเอกของเราลาออกจากงานได้เลยเพราะว่าคุณสามีอยากจะมีลูกนี่ครับนางเอกของเราก็เลยได้บอกว่าคุณเลี้ยงฉันไหวหรอคุณสามีก็ได้บอกไปนี่ครับว่าต่อให้มีลูก3คนผมก็เลี้ยงไหวครับนางเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกดีนี่ครับเธอเองก็เลยได้ขอบคุณคุณสามีไปนะครับวันต่อมาทางด้านนางเอกของเราก็มาทำงานตามปกตินะครับแล้วสักพักหนึ่งก็มีเพื่อนนางเอกของเราเดินเข้ามาถามนะครับว่าสิ้นเดือนนี้เธอจะลาออกจริงๆหรอใช่แล้วสามีของฉันบอกให้ไปเป็นแม่บ้านเต็มตัวเพราะว่าเขาอยากจะมีลูกทางด้านคุณเพื่อนก็เลยแอบอิจฉานางเอกของเราอยู่นิดนึงนะครับจากนั้นก็เลยเริ่มถามนะครับว่านางเอกของเรากับคุณสามีไปเจอกันที่ไหนแต่ว่านางเอกของเราก็ยังไม่ได้เล่านะครับทางด้านผู้จัดการก็เลยตะโกนเรียกนางเอกของเราเข้าไปพบนะครับทางด้านคุณเพื่อนก็เลยตกใจนะครับก็เลยได้ขอโทษนางเอกของเราที่มาชวนคุยจากนั้นคุณเพื่อนก็เลยเดินออกไปส่วนนางเอกของเราก็เลยเดินเข้ามาหาผู้จัดการแล้วก็ได้ถามผู้จัดการนะครับว่ามีอะไรหรือเปล่าคะทางด้านผู้จัดการก็เลยได้บอกนะครับว่าพอดีพรุ่งนี้ผมจะไปทำงานต่างจังหวัดแล้วคนอื่นๆก็ติดงานหมดเลยผมก็เลยจะให้คุณไปด้วยนะครับคุณติดปัญหาอะไรหรือเปล่าด้วยความที่ผู้จัดการคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะทำงานเนียบนะครับนางเอกของเราก็เลยได้ตอบตกลงจากนั้นทางด้านผู้จัดการก็เลยได้ขอบคุณนางเอกของเรานะครับแล้วก็ได้แยกย้ายกันไปทำงานต่อพอตกมาตอนเย็นนางเอกของเราก็เลยรีบมาบอกคุณสามีนะครับว่าพรุ่งนี้เธอจะไปทำงานต่างจังหวัดทางด้านคุณสามีก็ไม่อยากให้ไปเท่าไหร่นะครับก็เลยได้บอกว่าทำไมไม่ให้คนอื่นไปนางเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่าคนอื่นเขาไม่ว่างเลยเหลือแค่ฉันคนเดียวแน่แล้วอีกอย่างหนึ่งสิ้นเดือนนี้ฉันก็ลาออกแล้วเราสองคนก็จะมีเวลาอยู่ด้วยกันเยอะแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปนอนกันดีกว่าเพราะพรุ่งนี้มีตื่นเช้าจากนั้นทั้งสองคนก็เลยชวนกันนอนหลับฝันดีนะครับวันต่อมานางเอกกับผู้จัดการก็ได้มาพบลูกค้าเรียบร้อยนะครับทั้งสองคนก็คุยงานผ่านไปด้วยดีโดยมีนางเอกของเราเป็นคนจัดการนะครับทางด้านผู้จัดการก็เลยได้ขอบคุณนางเอกของเราพร้อมกับชวนนางเอกของเราไปฉลองด้วยนะครับซึ่งนางเอกของเราก็ไม่กล้าปฏิเสธนะครับเธอเองก็เลยได้ตอบตกลงนะครับแล้วสักพักหนึ่งทั้งสองคนก็ได้มาถึงร้านเรียบร้อยนะครับทางด้านผู้จัดการก็เลยได้บอกกับนางเอกของเรานะครับว่าสิ้นเดือนนี้คุณจะลาออกจริงหรอครับอ๋อใช่ค่ะพอดีสามีของฉันอยากจะให้ไปเป็นแม่บ้านเต็มตัวจริงๆแล้วคุณเป็นคนทำงานเก่งมากเลยนะครับผมมาเสียดายคุณมากเลยนะถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะให้คุณทำงานต่อนางเอกของเราก็ไม่ได้ตอบนะครับส่งยิ้มให้เฉยๆจากนั้นผู้จัดการก็เลยเปลี่ยนเรื่องคุยนะครับเพราะว่าบรรยากาศมันจะดูซีเรียสไปแล้วทางผู้จัดการนี้ก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะคารมดีนะครับก็ชวนนางเอกของเราคุยจนเธอเองรู้สึกดีนะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นทุกคนในบริษัทต่างไม่กล้าคุยกับผู้จัดการคนนี้นะครับแต่มาวันนี้นางเอกของเราเนี่ยค่อนข้างจะอารมณ์ดีเลยนะครับแล้วเวลาผู้จัดการถามเรื่องอะไรน นางเอกของเราก็เล่าซะจนหมดเลยนะครับแล้วระหว่างนั้นทั้งสองคนก็คุยกันจนเพลินนะครับจนทางผู้จัดการก็ได้ลืมเช็คอินโรงแรมนะครับจากนั้นผู้จัดการก็เลยรีบยกโทรศัพท์โทรหาโรงแรมนะครับพอโทรไปถึงทางโรงแรมก็ได้บอกว่าทั้งสองคนเข้ามาเช็คอินช้านะครับแล้วตอนนี้มันก็เหลือห้องแค่ห้องเดียวเพราะว่าห้องนั้นได้ให้ลูกค้าคนอื่นไปแล้วนะครับทางผู้จัดการก็พยายามเถียงแต่ว่าโรงแรมก็ยืนยันนะครับว่าวันนี้ยังไงก็ได้แค่ห้องเดียวจากนั้นผู้จัดการก็เลยได้กดวางสายแล้วก็ได้บอกกับนางเอกของเรานะครับว่าเรารีบกลับดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เหลือโรงแรมแค่ห้องเดียวซึ่งนางเอกของเราก็ไม่ได้ตกใจอะไรนี่ครับเพราะว่าเธอเองเริ่มสนิทกับผู้จัดการแล้วนั่นเองแล้วสักพักหนึ่งทั้งสองคนก็ได้มาถึงโรงแรมเรียบร้อยนี่ครับทางด้านผู้จัดการก็เลยได้บอกกับนางเอกของเราว่าเดี๋ยวคุณนอนบนเตียงนะเดี๋ยวผมจะไปนอนตรงโซฟาแต่นางเอกของเราก็ออกลูกเกรงใจนี่ครับก็เลยได้บอกนี่ครับว่าเดี๋ยวฉันนอนโซฟาก็ได้ผู้จัดการนอนเตียงเถอะค่ะพอผู้จัดการได้ยินแบบนั้นก็เลยได้บอกนี่ครับว่างั้นเรานอนบนเตียงด้วยกันเลยดีกว่าได้เลยครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับหลังจากกินเวลาเสร็จสับเรียบร้อยทั้งสองคนก็ไปอาบน้ำแล้วก็ได้นอนหลับฝันดีนะครับตัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นเช้าวันใหม่นางเอกของเราก็แต่งตัวเรียบร้อยนี่ครับเตรียมตัวจะกลับบ้านเธอเองก็เลยได้โทรหาคุณสามีนะครับแต่ว่าระหว่างที่คุยกับคุณสามีอยู่นะครับทางด้านผู้จัดการก็เดินเข้ามาเปิดอันติใส่นั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาแล้วก็ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ